สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เอาบรรยากาศเรือน้ำมันนะครับ วิ่งเข้ามาในร่องนะครับ มาให้ดูครับ บรรยากาศแดดกำลังดีนะครับ ก็จะเป็นเรือน้ำมันนะครับ ก็กำลังจะวิ่งไปเทียบท่านะครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศมาให้ดูครับ แดดแรงมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้ถึงหน้าท่าเขาก็จะเบารอบนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม วิ่งที่จะไปเทียบท่านะครับ ก็จะมีเรือเล็กตัดหน้าหนึ่งลำนะ เป็นเรือข้ามฟากนะครับ นี่ครับบรรยากาศ วิ่งเข้าร่อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ บรรยากาศมาให้ดูนะครับ เอาบรรยากาศสวยๆนะครับ มาฝากพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม